แต่หนูนาช่วงนี้เขาฮอตนอกจากพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆใหม่เขายังมีละครเวทีเรื่องใหม่ด้วย
ผม ครับผมนั่นก็คือ
นะครับ เลือดขัตติยาซึ่งโอ้โหนะฮะผมดูอีก teaser ไปแล้วนึกว่าหนังฮอลลีวูดอ่ะ
เออ
นี่นะครับลองดูนะฮะคือภาพโอ้โห
นี่โอ้โห
ผมนึกว่าแบบถ้าเกิดเล่นเกมเป็นแบบ Final Fantasy เลยอะมันแบบมันมันสุดอะฮะ
เอ อยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นละครเวทีที่รวบรวมตัวพ่อตัวแม่ในการแสดงไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนูนาหนึ่งธิดานะฮะ
ฮะ
แกงส้ม รัดเกล้านะฮะ
พี อาร์ ก็มานะฮะ
ครับผมมีคุณไพโรจน์สังวรบุตรนะฮะ คุณแก้มคุณกรพัฒน์นะฮะ แล้วก็อีกเพียบเต็มไปหมดเลยครับพี่คิวครับ
ใช่แล้วนะครับใครที่อยากจะไปดูนะครับรีบไปจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะให้จองกันแล้วพรุ่งนี้นะครับก็รีบไปกันได้เลยนะฮะอ่ะ
ฮะ ครับผม ถูกต้อง อืม
กลับมาที่ตัวนางเอกไปแล้วพระเอกบ้าง
ฮะ
ตอนนี้ช่วงนี้กำลังฮอตเลย
ฮอตเหมือนกัน
ฮอตมากเลยนะฮะเรียกว่าไม่ใช่แค่ที่หนึ่งฝั่งธนนี่คือที่หนึ่งทั้งประเทศเพราะนี่คือเดอะสตาร์ของเมืองไทยคุณแกงส้มนะฮะเขาคือแบบว่าเป็นที่หนึ่งในใจของสาวๆหลายคนนะครับแกงส้มนี่นะฮะโอ้โหตอนนี้นะฮะ
เออครับ
เอ็ม วี เขานี่นะครับมาแรงมากนะครับคุณและคุณเท่านั้นปกติ
อืม เพลงก็แรงเหมือนกัน
คือปกติเราดู เอ็ม วี เนี่ยเราดูเสร็จแล้วก็เฮ้ยสวยดีแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือสวยจนถึงขั้นคนต้องไปตามรอย เอ็ม วี เลยนะฮะ
คือเอ็ม วี จบแต่คนไม่จบต้องกลับไปตามรอยด้วย
คนไม่จบครับ อยากจะฟินก็ไปดูที่ถ่ายกันเลยนะครับแกงส้มก็พาเหมือนไกด์ทัวร์เลย
นี่ ครับผมโอ้ยไปชมเต่านะฮะ
พาไปชมนะครับ อ่าไปดูต่อทะเลกันนะฮะ นี่แหละครับแหมสาวๆก็โอ้โห
ก็คือถ่ายทำงานเสร็จปุ๊บก็ยังได้กลับไปที่ที่เคยถ่าย เอ็ม วี อีกนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นไกด์ทัวร์เองด้วยนะฮะ
ครับ
นี
นี่นะโอ้โห
่ คือใกล้ชิดกันเลยทีเดียว
ใกล้ชิดเลยนะฮะซึ่งตอนผมถ่าย เอ็ม วี เนี่ยคือไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะ
คุณเคยถ่าย เอ็ม วี ด้วยเหรอฮะ
ผมเคยถ่ายแต่ว่า
คุณเป็นตากล้องเหรอฮะ
ทุยตอนเพลงผมนี่แหละ ตอนที่ผมมีเพลงเนี่ยสถานที่เนี่ยเขาไม่ให้ตามรอยแล้วเพราะไปทำโซฟาเขาพัง
ฮะ โอ
ไปไม่ได้แต่นี่คือ้ทำชื่อเสียงให้เขานะฮะอ่ะ
ครับผม
ภาพสวยขนาดไหนครับลองไปดูกันครับกับคุณและคุณเท่านั้นแกงส้มครับ